พยากรณ์อากาศ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ โดยนะครับในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลง ทำให้ประเทศไทยทางตอนบนจะเริ่มมีหมอกในตอนเช้า ส่วนอากาศเย็นนะครับยังคงมีได้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าว ขอให้ระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยนะครับสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลง คลื่นลมก็จะลดลงเช่นกันนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน จะมีอากาศเย็นจะมีหมอกในตอนเช้า ฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางตอนบนด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิ ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิ เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นจะมีหมอกในตอนเช้า ฝนเข้ามาเล็กน้อยส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างๆของภาค อุณหภูมิ สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลาง ในวันนี้จะมีหมอกในตอนเช้า ฝนเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน ฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน ฝนเล็กน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ